ข้างหลังของผมนี่ก็คือฝั่งลาวนั่นเองครับ ข้างหน้านั่นคือแม่น้ำโขงนะฮะ ฝั่งนู้นนั่นก็คือฝั่งลาวนั่นเองนะครับ ที่เป็นภูเขาสูงๆโอเค ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบแปดนาทีครับ ผมก็พักมาแล้วหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเต็มๆนะฮะ ร่างกายกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปที่จังหวัดเชียงรายนะ จากลำปางไปเชียงรายนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปที่เชียงของนะ แล้วก็วันนี้นะฮะบอกเลยว่าพิเศษสุดเลยนะ รถคันนี้นั่งมาสี่คนด้วยกันนะครับ ก็มี Father Mother and Brother นะ four person นะฮะ วันนี้เนี่ยจะเป็นการใช้งานจริงๆอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีการปั้นตัวเลขนะฮะ ขึ้นเขาด้วยวันนี้ แล้วก็มีน้ำหนักโหลดบรรทุกมาด้วย เดี๋ยวดูกันว่าไปถึงเชียงรายนั้นเนี่ย แบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปแวะชาร์จที่ Tesla Station ด้วย โอเค ไปเช็คจุดชาร์จที่เชียงรายกันนะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ มาดูนี่กันก่อนนะครับ การเดินทางเมื่อคืนนี้ผมไปชาร์จมาแล้วนะฮะที่ เทสลาลำปางนะครับ ตอนนี้เนี่ยแบตเหลืออยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Trip A เนี่ยเดี๋ยวผมจะลบไปนะฮะ reset ไปเพื่อจะดูว่าไปถึงที่เชียงรายนั้นเนี่ยวิ่งมาแล้วกี่กิโลเมตรนั่นเองนะครับ แบต เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ วิ่งได้อีก หกร้อยสิบสอง กิโลเมตร โอเค หกโมงยี่สิบเก้าพอดีเลขสวย พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้เนี่ยเราวิ่งออกจากบ้านมาได้ประมาณสัก สี่สิบเจ็ด กิโลแล้วนะครับ ก็หนทางก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ฝนตกถนนลื่นต้องขับช้าหน่อยนะครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะ เส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นทางคดเคี้ยวนิดนึงนะครับ ระหว่างจะไปอำเภองาวนะฮะ ฝนตกถนนลื่น ก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับ พลังงานเนี่ยก็ต้องใช้มากกว่าเดิมถูกไหมและเรามีน้ำหนักโหลดบรรทุกมาด้วย ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถนนลื่นถนนลื่น ช่วงนี้ก็จะเป็นโค้งเยอะหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็เป็นช่วงขึ้นเขาด้วย มีโค้งหักศอกบ้างนะฮะ ใครที่มาเส้นนี้ก็จะรู้ดีอยู่นะครับ ความเร็วที่ผมใช้นะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะฮะ จะไม่ให้เกินนี้เพราะว่าถนนมันลื่น เห็นหมอกไหมครับข้างหน้า บรรยากาศนี่คือหน้าหนาวแล้วนะฮะ เหมือนจะหน้าหนาวแล้วเลยนะ ช่วงนี้ก็เป็นทางลงเขานะครับ เราก็จะได้รีเจนพลังงานกลับขึ้นมานิดนึงนะฮะ ต้องบอกเลยว่าช่วงที่ขึ้นเขาเนี่ยสำหรับโมเดลสาม Long Range คันนี้เนี่ยมอเตอร์เดี่ยวกำลังเหลือเฟือแล้วนะครับ ขนาดมีคนนั่งมาด้วยสี่คนนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ถือว่าขึ้นเขามาแทบจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยนะว่ามันมีความชันหรือว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถน้ำมันเนี่ยเรายังรู้สึกนะว่าเราจะต้องเค้นกำลังจากเครื่องยนต์นะฮะสำหรับในการเข้าโค้งเนี่ย Tesla Model สาม Long Range คันนี้เนี่ยเนี่ยโค้งข้างหน้าอย่างนี้เนี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบห้า เนี่ยผมสามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวรถนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะนิ่งเลยทีเดียวนะฮะ ground clearance ต่ำอย่างที่บอกไปนะมันก็มีประโยชน์เหมือนกันเวลาเข้าโค้งแบบนี้นะครับ รวมถึง body ของตัวรถที่มันเพียวแล้วก็ลู่ลมด้วยนะฮะให้ความคล่องแคล่วเลยทีเดียว ส่วนกระจกสำหรับโมเดลสาม Long Range คันนี้เป็นแบบสองชั้นนะฮะก็ทำให้มันสามารถที่จะเก็บเสียงได้ดีขึ้นไปอีก handling พวงมาลัยถือว่าตามมือเลยครับ โค้งเท่าไหนก็เลี้ยวไปเท่านั้นนะฮะประมาณนี้เลย โอเคตอนนี้ผมจอดแวะกินข้าวเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบสี่ นาทีแล้วนี่มาให้ดูนิดนึงนะฮะการใช้พลังงานนะครับเห็นไหมฮะน้อยกว่าที่คาดการไว้เมื่อกี้มีขึ้นเขาแล้วก็มีทางคดเคี้ยวนะครับแต่ว่าฝนมันตกความเร็วเนี่ยก็เลยใช้ได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะฮะเห็นป่ะเป็นสีเขียวเลยครับนี่น้อยกว่าที่คาดการไว้นะฮะ โอเคตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับเราขับจากลำปางมาตอนเช้านะฮะมาถึงที่นี่เนี่ยรวมระยะทางสามร้อยกว่าโลครับบอกแล้วว่าการขับเนี่ยมาครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าขับแบบ ไม่ได้ประหยัดนะไม่ได้ปั้นตัวเลขแต่อย่างใดนะครับมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยออกจากลำปางมาก็คือฝนตกนะฮะยันงาวยันถึงพะเยาเลยครับหรือบอกไปเราแวะที่กวานพะเยาด้วยนะถ่ายรูปมาด้วยนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยพอฝนไม่ตกแล้วเนี่ยก็เริ่มทำความเร็วได้นะความเร็วที่ใช้เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสิบกว่าหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบอาจจะมีเป็นแบบว่าเกือบเกือบหนึ่งร้อยสามสิบบ้างนะฮะก็ตอนนี้ก็ข้างหลังของผมนี่ก็คือฝั่งลาวนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะไปชาร์จที่ Tesla Supercharger นะฮะที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าแบตเตอรี่ของเราตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์โอเค โอเคให้ดูนะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงเชียงของแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยจากลำปางวิ่งไปแล้วนะฮะมาถึงที่เชียงของ สามร้อยสิบจุดเก้า กิโลเมตรพลังงานรวมใช้ไป สามสิบเก้าจุดศูนย์ กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้อีก สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร เดี๋ยวเราจะออกจากเชียงของเนี่ยแล้วก็ไปชาร์จที่ Tesla Supercharger นะฮะที่เชียงรายนั่นเองนะครับ บอกก่อนนะฮะว่าก่อนจะมาเชียงของเนี่ยผมแวะไปที่กวานพะเยามาด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับความประหยัดนะฮะในการใช้ไฟของ Tesla ผมถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะ โอเค ตอนนี้เราออกมาจากเชียงของแล้วนะครับ แวะไปเซลฟี่ถ่ายรูปกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับ กำลังจะมุ่งตรงไปที่ Tesla Supercharge เชียงรายนะฮะ ที่เซ็นทรัลเชียงรายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันจุดนั้นนะฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้อีก สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร เชียงรายเนี่ยเหลืออีกประมาณสักร้อยโลนะฮะ ร้อยโลนิดๆ พอฮะ แบบนี้เหลือๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Tesla Model สาม ตัว Long Range นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ขับไกลสบายมากๆเลยนะ เหมาะกับคนขับรถไกลๆ วิวตรงนี้สวยมากเลยนะครับ ข้างหน้านั้นคือแม่น้ำโขงนะฮะ ฝั่งนู้นนั่นก็คือฝั่งลาวนั่นเองนะครับ ที่เป็นภูเขาสูงๆ เมื่อกี้เราขึ้นทางมาค่อนข้างที่จะชันพอสมควรเลยนะครับ พลังงานเนี่ยก็ใช้ไปหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะเข้าไปในตัวเมืองเชียงรายนะครับ ไปที่ Tesla Supercharger นะฮะ ฝนตกหนักมากๆเลยอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเหนือเนี่ยเจอแต่ฝนนะ นี่ก็เป็น Tesla Supercharger ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลเชียงรายนะฮะ ผมว่า มันก็โอเคนะ แต่ว่าพื้นที่นั้นมันคับแคบไปหน่อยนึงนะฮะ เวลาจะเอารถเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะ เวลามีรถมาจอดขวางแบบนี้นะ อืม โอเค โชว์แวบนี่นะฮะ แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะ เป็นยังไงครับ ถูกใจกันไหมฮะ ยังเหลือให้วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับ ผมวิ่งจากลำปางมานะ อ่ะ ดูจอใหญ่ดีกว่า ผมวิ่งจากลำปางมาเนี่ยก็มีขึ้นเขาที่งาวนะครับ แล้วก็ไปแวะที่กวานพะเยา แล้วก็ไปที่เชียงของนะฮะ แล้วก็วนไปวงกลมเนี่ยเข้ามาในตัวเมืองเชียงรายนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเนี่ยวิ่งไปทั้งหมดนะ ตอนนี้อยู่ที่ Tesla Supercharger Central เชียงราย รวมไปแล้วนะฮะวิ่งมาทั้งหมดนะตอนนี้จากลำปางมา สี่ร้อยสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ พลังงานที่ใช้ไปเนี่ย ห้าสิบสองจุดเก้า กิโลวัตต์ hour นั่นเองนะครับ พลังงานเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร หรือ สิบสองจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่จากลำปางมาเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก เก้าสิบแปด เนี่ยผมใช้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับแบตเตอรี่นะครับ คิดคำนวณคร่าวๆเนี่ยอัตราการสิ้นเปลือง สิบสองจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ ก็เดี๋ยวคิดให้ดูเลยแล้วกัน ไฟหนึ่งหน่วยนะครับ วิ่งได้ เจ็ด กิโลเมตรนะฮะ นี่คือขับขึ้นเขาแล้วนะครับ สวัสดีครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ วันนี้ก็ได้เลิกแล้วนะฮะ ที่จะกลับลงกรุงเทพสักทีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำปางนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสวบ เก้าโมงยี่สิบแล้วนะครับ แบตเตอรี่มีอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ วิ่งได้อีก ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะครับ มาดูนี้กันก่อนนะฮะ ระยะทางนะครับ ปึ๋ง นี่คือระยะทางทั้งหมดนะครับที่ผมวิ่งจากลำปางเนี่ยไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็กลับมาที่ลำปางแล้วก็มีวิ่งไปเชียงใหม่ด้วยนะก็รวมมาแล้วเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ reset อันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าผมไปถึงที่จังหวัดกำแพงเพชรนั้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไปถึงที่กำแพงเพชรแล้วเนี่ยผมจะใช้พลังงานเฉลี่ยไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์ดีนะเพื่อที่จะวิ่งให้ถึงบ้านที่กรุงเทพนั่นเองนะครับ แล้วก็บอกก่อนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยขากลับเนี่ยจะเอาเป็นแบบว่าเหมือนกับขาขึ้นมาเหนือเลยนะครับก็คือจะไม่ปั้นตัวเลขแต่อย่างใดนะครับจะขับใช้งานแบบรถน้ำมันทั่วไปเลยนั่นเองนะครับแต่ก็จะพยายามให้อยู่ภายใต้กฎหมายกำหนดนะฮะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรพยายามนะครับโอเคเดี๋ยวผมมา reset อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยรวมนะฮะที่วิ่งมาแล้วนะครับจากกรุงเทพตอนขึ้นมาตอนนี้เนี่ยวิ่งมาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนั่นเองเดี๋ยวมา reset อันนี้กันก่อนดีกว่าครับ Trip A โอเค reset เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคตอนนี้เก้าโมงยี่สิบสองนาทีแล้วป่ะเราออกเดินทางกันดีกว่านะครับ ในส่วนของกำลังมอเตอร์เนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมอเตอร์ขับหลังตัวเดียวก็เถอะ ขับจากลำปางเนี่ยไปเชียงรายมีผู้ใหญ่นั่งรวมกันในรถมาสี่คนมีน้ำหนักนะไม่ได้มาคนเดียวนะครับ กำลังของมอเตอร์นั้นเนี่ย ถือว่าเพียงพอแล้วนะทางไปเชียงรายก็รู้กันดีอยู่นะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นเขานะแล้วก็ทางโค้งๆคดเคี้ยวด้วย ผมเร่งไปเนี่ยบางทียังไม่ถึงครึ่งคันเร่งเลยในการขึ้นเขาเนี่ย กำลังจากมอเตอร์นั้นเนี่ยก็ฉุดให้ตัวรถนั้นเนี่ยมีแรงทะยานขึ้นไปข้างหน้าแบบสบายๆทำให้ขับขี่สนุกด้วยนะฮะเวลาอยู่บนภูเขา และในส่วนของ station สถานี Tesla Supercharger เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับต่อไปนี้เนี่ยเขากำลังขยายออกไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่างที่ภาคใต้นั้นเนี่ยที่ภูเก็ตก็น่ากำลังจะมีแล้วนะ แล้วก็ทางภาคเหนือเนี่ยโอ้โหสบายเลยนะครับผมก็ทำเป็น guideline ให้ดูแล้วนะฮะว่าแวะชาร์จที่ไหนบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำปางเชียงใหม่เชียงรายเหลือๆพอๆเลยครับ ส่วนโซนอีสานเนี่ยผมก็คิดว่ากำลังจะเริ่มลงหลักปักฐานอยู่หลายสถานีเหมือนกันนะสำหรับที่ชาร์จของ Tesla Supercharger ก็ถือว่าใครที่เป็นลูกค้าของ Tesla เนี่ยก็ไร้ความกังวลนะครับเกี่ยวกับในเรื่องชาร์จไปได้เลยนะตอนนี้นะฮะในส่วนของช่วงล่างนะครับถ้าเกิดเราขับถนนลาดยางแบบนี้เนี่ยก็นุ่มดีนะฮะช่วงล่างด้านหน้านั้นเนี่ยเป็นแบบอิสระ double wishbone นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คอัพ coil spring เหล็กกันโคลง คือถ้าเกิดวิ่งบนถนนลาดยางอย่างนี้เนี่ยให้ความนุ่มนวลกำลังดีนะแต่ถ้าเกิดไปเจอแบบถนนปูนหรือว่าถนนคอนกรีตอย่างนี้เนี่ยก็มีอาการแบบว่ากระเด้งมาบ้างนิดนึงนะครับน้อยๆแบบเบาๆแผ่วๆบางๆนะฮะแต่เวลาเข้าโค้งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเกาะโค้งได้ดีนะครับ เจอโค้งหักศอกไปเนี่ยก็ถือว่าอาการเข้าโค้งเนี่ยของตัวรถเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้มีอาการแบบวอกแวกหรือว่าโยนอะไรมากมายนะฮะ ช่วงล่างก็ไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะหรือว่าย้วยนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ เซตมาค่อนข้างจะ firm ระดับหนึ่งนะแค่ระดับหนึ่งนะเซตมา firm ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับด้านหน้าตัวรถนั้นเนี่ยเวลาเข้าโค้งเร็วๆนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการแบบอ่าวอกแวกนิดนึงน้อยๆบางๆนะฮะถ้าเกิดมาด้วยความเร็วนะ แต่ในส่วนของเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์เนี่ยผมว่าบางครั้งเนี่ยเวลามันเจออากาศแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยมากๆเข้าเนี่ยบางทีด้านหน้านั้นก็ไม่ค่อยเย็นนะพูดกันตรงๆนะครับอันนี้ขอพูดตรงๆนะแต่ว่าทางด้านหลังนั้นเย็นนะ คือผมคิดว่าทางด้านหลังเนี่ยในเรื่องของแอร์เย็นกว่าทางด้านหน้าด้านหน้านั้นเนี่ยเวลาแบบเจอแดดร้อนๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับอุณหภูมิมา ยี่สิบ องศาแล้วเนี่ย มันก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเย็นสักเท่าไหร่แต่ว่าทางด้านหลังเนี่ยเย็น และในส่วนของคันนี้นะครับสำหรับโมเดลสาม Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยคันที่ผมขับมาเนี่ยตามสเปคเขาบอกว่าวิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับและคันนี้เนี่ยก็เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วแต่ถ้าเกิดเป็นล้อขอบ สิบเก้า นิ้วถ้าเกิดใครอยากได้แบบว่าสวยๆหน่อยเนี่ยก็จะมีระยะทางที่วิ่งได้ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรสิ่งที่เขาเพิ่มมาให้ก็คือในเรื่องของกล้องหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของมีการอัปเดตฮาร์ดแวร์มาให้แล้วก็นี่เลยฮะนี่ไฟเลี้ยวมีการไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ รวมไปถึงราคาที่มันลดลงมานะฮะอย่างตัวเริ่มต้นอย่างนี้เนี่ยไอตัว Rear Wheel Drive ขับหลังมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งสี่สาม นะครับส่วนตัวคันนี้เนี่ยที่วิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนั้นเนี่ย Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยก็เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองฮะราคาเท่ากันเลยนะในรุ่นของล้อ สิบแปด นิ้วแล้วก็ล้อ สิบเก้า นิ้ว ส่วนใครที่สนใจใน Tesla Model Y นะครับต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยเขามีดอกเบี้ยพิเศษมาให้ด้วยนะจ๊ะดอกเบี้ยพิเศษก็คือ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีนะครับรวมถึงมีการแถม Wall Connector มาให้ด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยอย่ารอช้าเลยนะสำหรับ Tesla Model Y นะครับรีบไปจับไปจองกันได้เลยนะสำหรับคนที่สนใจนะฮะส่วน Tesla Model สามนะครับก็เหมือนกับ Model Y นะครับคุณจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีด้วยกันนะครับแล้วก็แถม Wall Connector ให้อีกด้วยนะสำหรับ Tesla Model สาม แล้วก็ Model Y นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะฮะรีบไปจับไปจองกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Y หรือว่า Model สาม นั่นเองนะแต่สำหรับคันนี้นะฮะ Model สาม Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลยนะครับหนึ่งละมันวิ่งได้ไกลกว่า Tesla ทุกรุ่นณตอนนี้เลยนะครับแล้วก็มันให้ระยะทางในการขับขี่ที่คุณนั้นสามารถที่จะเพลิดเพลินกับการขับขี่ออกต่างจังหวัดได้บ่อยๆนะฮะ นั่นก็คือความสุขของคนใช้รถ อี วี นะที่ต้องการเห็นรถที่สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลๆนะครับขับออกต่างจังหวัดแบบนี้เนี่ยยามที่ถนนโล่งๆเนี่ยไม่มีรถจอแจผมก็เปิดเป็น autopilot บ้างบางครั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเปิดนะ เดี๋ยวนี้ผมจะชอบขับเองซะมากกว่านะก็ถือว่าลดความเมื่อยล้าได้เยอะเลยนะนี่เห็นไหมฮะทางโค้ง ก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะครับก็แค่คอยดูๆเอานะ ส่วนเลี้ยวขวานะฮะเปลี่ยนเลนเลี้ยวขวาก็เปิดไฟเลี้ยวไปนะครับ มันก็เปลี่ยนเลนให้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะกับการอำนวยความสะดวกในการวิ่งทางไกลแบบนี้ นะฮะ อ่ะเข้าเลนซ้ายหน่อยมีรถขวามา เนี่ย ก็ใช้บ้างบางครั้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ตลอดนะฮะอย่าลืมนะว่าการใช้ autopilot แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกินพลังงานเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้า นาทีจะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตากแล้วนะฮะแบตเตอรี่ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ระหว่างทางที่ขับมาเนี่ยก็ความเร็วก็มีเกินตามกฎหมายกำหนดบ้างนะครับบอกกันตรงๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้บ่อยนักเพราะว่ามีด่านตรวจนั่นเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังวิ่งได้อีกสี่ร้อยกิโลเมตรนั่นเองนะฮะสี่ร้อยสามกิโลเมตรแต่ว่า ผมใช้ความเร็วในการเดินทางเนี่ยเยอะหน่อยนึงนะก็เลยแวะชาร์จที่กำแพงเพชร แล้วเดี๋ยวผมจะไปชาร์จอีกทีนึงเนี่ยที่อยุธยานะ Tesla Supercharger อยุธยานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดถามว่าชาร์จจากกำแพงเพชรแล้วเนี่ยมันไม่พอเหรอวิ่งต่อถึงที่กรุงเทพเลยไม่ได้เหรอคำตอบคือได้นะครับแต่ว่าระหว่างทางนั้นเนี่ยจากกำแพงเพชรมาเข้ากรุงเทพนั้นเนี่ยผมจะใช้ความเร็วนะครับเป็นแบบรถ น้ำมันนะฮะก็อย่างเป็นแบบ คอนเซ็ปต์ตอนแรกเลยนะว่าในการเอารถมาวิ่งครั้งนี้เนี่ยทดสอบครั้งนี้เนี่ยสำหรับโมเดลสาม Long Range Rear Wheel Drive นั้นเนี่ยจะขับเป็นแบบรถน้ำมันนะครับไม่ได้เอาเป็นแบบว่าประหยัดหรือว่าปั้นตัวเลขให้มันได้ระยะทางไกลๆอะไรประมาณนี้ไม่เลยนะฮะจะเอาเป็นแบบว่าใช้งานจริงๆเลย ช่วงทางตรงเวลาใช้ความเร็วสูงๆระดับหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆอย่างนี้นะครับไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนิดๆเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะฮะสำหรับตัวรถนะครับด้วย ground clearance ที่มันเตี้ยนะฮะแล้วก็รูปทรงของตัวรถที่ลู่ลมแล้วก็ไม่ได้เป็นรูปทรงที่มันต้านลมนะครับ ก็เลยทำให้มันนิ่งอยู่ได้นะครับลืมบอกไปนะครับบนหลังคาตรงนี้นะครับอาจจะเห็นว่าเป็นที่บังแดดแบบนี้นะถูกต้องฮะผมเป็นคนซื้อมาเองนะครับก็เอาไว้บังแดดชั่วคราวนะ มันร้อนอ่ะอืมเวลามันมีแสงแดดลงมานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นของ Tesla เองเลยเนี่ยไปดูที่แอป Tesla นะอย่างที่บอกไปนะครับมีขายนะในโมเดลสามก็มีขายด้วย โอเคตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับก็เหลืออีกสัก แปดจุดเจ็ด กิโลนะฮะก็จะถึงที่ Tesla Supercharger กำแพงเพชรแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา ชวบเที่ยง สิบห้า นาทีแล้วนะแบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังวิ่งได้อีก สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร นี่ เหลืออีก แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรนะจะถึงที่ Tesla Supercharger กำแพงเพชรไปถึงที่นั่นเนี่ยจะมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ ณตอนนี้เนี่ยเดินทางมาทั้งหมดแล้วนะจากลำปางนะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร พลังงานที่ใช้ไป สามสิบสองจุดเจ็ด กิโลวัตต์ hour พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสาม วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร หรือว่า สิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ไม่มีเขียวเลย <laughs> เห็นไหม บอกแล้วว่าผมเนี่ยขับแบบใช้แบบจริงๆนะ ขับแบบรถน้ำมันเลยนะครับ ความเร็วนี่คือแบบว่าเป็นรถน้ำมันเลยแหละ ก็เลยไม่มีเขียวๆนะฮะ นี่เรามาดูอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบ องศานะฮะ ก็นี่นะครับ ให้ดูอันนี้ก่อนเลยนะ ดัชนี ยู วี เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมไม่เอาไอ้เจ้าแผ่นนี้เนี่ยมาติดนะฮะ ผมจะได้รับดัชนี ยู วี อยู่ที่เลขเจ็ดเลยนะครับ โอกาสเกิดฝนตกก็มีได้นะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชื้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างทางเนี่ยที่ผมขึ้นจากกรุงเทพมาเหนือเนี่ยก็มีฝนตกเป็นบางช่วงนะครับ แต่ว่าช่วงที่ขับจากลำปางไปเชียงรายเนี่ยโอกาสเกิดฝนตก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตกเกือบทั้งวันเลยนะ วันที่ผมไปเชียงรายนั่นเองนะครับ หรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะฮะ คุณก็จะดูเป็นแบบเรียลไทม์อะไรก็ได้นะครับ แบบนี้เห็นไหม มันก็จะบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง กลุ่มสีเขียวมากหรือน้อยจางอะไรยังไงนะฮะ มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ถึงแล้วนะครับ Tesla Supercharger กำแพงเพชรนะฮะ โอเค เราใช้ Auto Park นะฮะ ปึ๋ง เอาแล้ว ขานี่คือ standby ไว้ที่เบรกนะ เผื่อมีอะไรผิดพลาดมาจะได้เบรกทัน <laughs> โอเค เรียบร้อย มาถึงที่ชาร์จที่กำแพงเพชรตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้อีก สามร้อยห้า กิโลเมตร ป่ะ ไปชาร์จกันดีกว่า วิตายตายคุณพระคุณเจ้า เมื่อกี้เนี้ยผมชาร์จไปนะครับ แล้วก็เข้าไปกินข้าว ไปกินหอยทอดกระทะร้อน หอยทอดเนี่ยยังไม่ทันจะคลายความร้อนออกเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ มาดูกัน ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ขึ้นไป เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กำลังไฟเนี่ยก็หล่นลงมาที่เหลืออยู่ สามสิบแปด กิโลวัตต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นวิ่งได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร พอแล้วเอาแค่นี้ดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในถนนเส้นสายเอเชียแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองห้าสิบห้านาทีนะฮะ แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะไปแวะชาร์จอีกทีนึงเนี่ยที่ Tesla Super Charger นะครับ ที่อยุธยานั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ Tesla Supercharger อยุธยาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังวิ่งได้อีก สองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร ถามว่าถึงบ้านที่กรุงเทพเลยไหมถึงนะเนี่ย แต่ว่าเติมไปอีกสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอารถไปคืนแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการขับเล่นอีกนิดนึง เผื่อรถติดอะไรด้วยนะ ก็เติมมาอีกนิดนึง เป็นยังไงกันบ้าง เหลือๆเลยเห็นไหมแบตเตอรี่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งมาทั้งหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ จากกำแพงเพชรเนี่ย ตั้งแต่ชาร์จมาเนี่ย สองร้อยเก้าสิบสองจุดสี่ กิโลเมตรนะฮะ บอกกันตรงๆเลยนะครับว่าความเร็วนั้นเนี่ยไม่ได้แบบวิ่งแบบเลี้ยงหมูนะ ไม่ได้วิ่งแบบทำตัวเลขระยะทางสวยๆ วิ่งแบบใช้งานจริงแบบรถน้ำมันนะครับ ก็มีความเร็วเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ เป็นขั้นต่ำนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ มีอยู่บางช่วงนั้นเนี่ย สองร้อยนะฮะ ก็มีเหมือนกันครับที่ความเร็ว สองร้อย แต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆ ไม่ถึง ห้า นาทีแค่นั้นเองนะ แล้วก็ครั้งเดียวด้วยนะครับ ไหนๆนะครับก็รอชาร์จแล้วนะฮะ รีวิวภายนอกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สีนี้เนี่ยก็เป็นสี Stealth Grey นะครับสำหรับโมเดล สาม Long Range Rear Wheel Drive คันนี้ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานี่เลย ที่มีการอัปเกรดมานะฮะ Tesla เป็นสีดำ กล้องด้านหน้ามีมาแล้วนะครับ รถสกปรกนิดนึงนะ ใช้งานจริงๆนะสำหรับคันนี้ครับ วิ่งฝ่าฝนฝ่าอะไรมานะฮะ ส่วนล้อนะครับก็เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยล้อ สิบแปด นิ้วเนี่ยจะวิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามที่เขาเคลมไว้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นล้อ สิบเก้า นิ้ววิ่งได้ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ส่วนทางด้านหลังคำว่า Tesla นะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าเหมือนกับตัวโมเดล สาม ในรุ่นปัจจุบันนี่แหละ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอัปเกรดมา แล้วก็เป็นรถจากโรงงาน Giga Factory เซี่ยงไฮ้นั่นเองนะ อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถที่ผลิตจาก Tesla Giga Factory เซี่ยงไฮ้เนี่ยนี่ครับต้องบอกรองนั่งของคนขับเนี่ยเปิดออกมาตรงนี้นะฮะ คุณก็จะเห็นรหัสของตัวรถนั่นเอง มันจะมีติดอยู่ตรงนี้นะ ในส่วนของภายในสำหรับคันนี้นั้นภายในเป็นสีดำนะครับ ผมว่าดีแล้วนะ เป็นสีดำเนี่ย ถ้าเกิดเป็นสีขาวมันเปื้อน เปื้อนง่ายจริงๆ เวลาเราเปิดฝนหรือว่าเปิดอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะเบาะเปื้อนอะไรเงี้ยเปื้อนเยอะแยะเลยแหละ นี่ก็เป็นแผงประตูนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับแผงประตู ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบวัสดุผ้านั่นเองนะครับ คล้ายๆ แบบอารมณ์สัมผัสแบบผ้า รวมไปถึงตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยก็มีอารมณ์แบบผ้านะฮะสำหรับเสา A สิ่งที่มันอัปเดตมาภายในนั่นคือในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ มีการอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะฮะ แล้วก็นี่เลย ไฟเลี้ยวมีมาแล้วนะครับสำหรับในรุ่นโมเดลสาม Long Range Rear Wheel Drive นะฮะก็หลักๆโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tesla Model สาม Long Range Rear Wheel Drive คันนี้นะฮะภายนอกกับภายในนะครับประมาณนี้ โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่ได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วิ่งได้อีก ห้าร้อยสิบเก้า ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะฮะโอเคเพียงพอแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย รับกำลังไฟอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะพอก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขับกลับบ้านก่อนแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะฮะ MotoDriveGP นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้หมดจริงๆแล้วเสียงก็จะไปแล้วเหมือนกันนะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ